ในฝั่งของทองคำ แหม
อืม
มีเรื่องที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยเนาะ นะครับ
ครับ
ตัวทองเลยนะ เอ่อ ตัวของทอง อย่างงี้พี่ เมื่อวานเนี้ยมันมีปัจจัยเข้ามาเยอะแยะมากมาย
เยอะมากครับ
นะครับ ไอ้สิ่งที่เราต้องการเห็นก็ไม่เห็น ไอ้สิ่งที่ไม่ต้องการเห็นดันเห็น
อา <chuckles> ครับ
เออ ไม่ใช่ผีนะ
พลิกหมดนะครับผมอา
บอกก่อนไม่ใช่ผี ใช่คือ
อา
คือเมื่อวานเนี้ยเราคุยกันว่า เฮ้ย น่าเจรจากันได้นะ ระหว่างทางฝั่งของอเมริกา
อืม
เม็กซิโก แคนาดาเนาะ
อืมครับ
นะครับที่น่าจะได้ข้อสรุปนะครับ ปรากฏเมื่อวานไม่ได้
อา อา ไม่ได้นะครับ
โอ้โฮ
ทรัมป์เขาก็จัดเต็ม
เมื่อวานไม่ได้
<chuckles>
ใช่จัดเต็ม
เอาเหมือนเดิม
เออ บอกขึ้นภาษีเลยนะครับผมโอ้โฮ ทีเนี้ยโอ้
เออครับ
วุ่นวายกันแล้วนะครับ ราคาทองคำกลับขึ้นมานะครับ แต่เช้านี้มีประเด็นอีกครับพี่
อืม อา เอามาอีกแล้ว <chuckles>
อเมริกาประกาศนะครับ
ครับ
ยุติความช่วยเหลือยูเครนทั้งหมด
อ้อ
โอ้โฮ
โอ้
แหม พอ พอยุตินะครับ คำถามคือ เฮ้ย มันน่ากังวลขนาดไหนกับการยุติของเรื่องของสงครามนะครับ
อืม
ปรากฏว่า เอ่อ ยอดของการบริจาคนะครับ ที่ ที่ช่วยเหลือทางฝั่งของยูเครนเนี่ย โอ้โฮ ถ้าพี่เห็นจอผมนะ พี่จะบอกว่ามันต่างกันเยอะมาก
อ้อ
ๆ
ใช่ครับ
เพราะว่าอเมริกาเนี่ย อันนี้นับจนถึงตั้งแต่เกิดสงครามนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อย
สปอนเซอร์หลัก
เอ่อ หกสิบเจ็ด นะครับ ปรากฏว่า อย่างงี้พี่ อ่า สหรัฐเนี่ยมีการให้อาวุธนะครับ กับเป็นมูลค่ากับยูเครนนะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท ถามว่าอันดับสองคือใครนะครับ อันดับสองคือเยอรมนีให้ที่ สามจุดแปด แสนล้านนะ คือเรียกได้ว่า ตามแบบห่างๆ ห่างกันเยอะนะครับถ้าเกิดว่าอเมริกาหยุดให้
ครับ
ซึ่งอเมริกาเป็นประเทศหลักๆนะครับ ที่ให้เงินกับยูเครนเพื่อซื้ออาวุธนะครับ
อืม
แล้วก็เยอรมนีเองก็ ก็ให้แบบ คำถามคือ ไอ้ สามจุดแปด แสนล้านน่ะ มันเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งจุดเก้า บอกว่า
โอ้โฮ น้อยมาก <chuckles>
มันคือ มันคือจิ๊ดเดียวนะ จิ๊ดเดียวนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีอเมริกาช่วยบอกเลยว่า คือถามว่าแล้ว แล้วยุโรปอะ ถ้าเกิดช่วยมากขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น อุปกรณ์มันสู้รัสเซียไม่ได้
อืม
เพราะตอนเนี้ยอุปกรณ์ของที่ ที่สู้รบกันน่ะ คนที่ดีที่สุดอะคืออเมริกา รองลงมาเนี่ยตามมาติดๆก็คือจีนกับรัสเซีย ส่วนยุโรปอะการพัฒนาอาวุธอะไม่ดีขนาดนั้นนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้เห็นภาพว่า โอ้โฮ พออเมริกาจะหยุดช่วยนะครับ สิ่งที่ตามมาคือราคาทองอะมันเริ่มไล่ลงนะครับ มันเริ่มไล่ลงมา โอเค พอ พอมันไล่ลงมาเสร็จปั๊บเนี่ย สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ มันคือเรื่องของ เอ่อ ตอนเนี้ยเรากำลังแนะนำว่า เฮ้ย ยัง short ได้ ได้ไหมนะครับ ณ เมื่อวานเนี้ยนะครับที่เราให้ stop เนาะนะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ที่เป็นสิ้นวันนะ
อืม
นะครับ ปกติผมจะให้สิ้นวันหยุด
ครับ
แต่ไม่ค่อยได้บอกว่าสิ้นวันหรืออะไรยังไงเนาะนะครับ ก็ขออภัยเดี๋ยวนี้จะบอกให้เยอะขึ้น
ครับ
สิ้นวันยังอยู่ที่เดิมนะครับ สองพันเก้าร้อย สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ในวันอยู่ที่ สองพันแปด สองพันเก้าร้อย ถ้วนๆ เรายังเน้นในฝั่งขา
อืม
short ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่า หนึ่ง เลยเนี่ย ตอนการที่อเมริกาเนี่ยมีการออกมาตัดความช่วยเหลือของทาง ทาง ทางในฝั่งของยูเครนเนี่ย เขาตัดตอนกี่โมงรู้ไหม ให้ทาย คือทรัมป์อะทวิตอะนะครับ เมื่อเช้าผม ผมอยู่ตอนเช้าอยู่เลย
ครับ
ทรัมป์อะดันไปทวิตตอนประมาณ เดี๋ยวผมดูเวลาแป๊บนึงนะ เพราะผมเมื่อเช้าผม ผมแคปไว้อยู่ อ้าว สุดเมื่อเช้าคือไม่ได้แคปประมาณ หกโมงครึ่งของบ้านเรา หมายความว่าตลาดของทางอเมริกาปิดไปแล้วไง เพิ่งประกาศนะครับว่า ว่าไม่ช่วยนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ถามว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าใคร ใครไม่มีของอยู่เล่น short ได้ไหม เล่น short ได้ครับ แล้วเล่น short ได้ดีด้วย เพราะว่า stop มันไม่ไกลนะครับ สองพัน อ่า เก้าร้อย ถ้วนๆ ตอนเนี้ยนะครับ ที่เป็นในวันนะ นะครับ ก็ ก็เป็น stop ที่ชัดเจน ถามว่าวันนี้ลุ้นอะไรบ้าง ถ้าลุ้นวันนี้ หนึ่ง คืออเมริกาจะมีการ เอ่อ จะมีการส่งสัญญาณในการขึ้นภาษีจริงหรือไม่ แล้วถ้าขึ้นภาษีจริงๆนะครับผม ถ้าขึ้นภาษีจริง และประเทศคู่ขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโก แคนาดา หรือว่าจีน ถ้ามีมาตรการในการตอบโต้กลับ ทองมันจะไปต่อแบบยาวๆนะ
ครับ
ยาวๆนะครับ เพราะว่าเราเห็นรอบก่อนเนาะ ที่จีนมีการตอบโต้กลับตั้งแต่วันที่ สิบ นะครับ สิบ อ่า วันที่ สิบ เฟบ อ่า สิบ เขาเรียกว่าไงนะ สิบ กุมภานะครับ ทองตอนนั้นน่ะขึ้นไปประมาณ สี่สิบเจ็ด เหรียญ เออ มันขึ้นแรงอยู่นะ ประกอบกับช่วงนี้นะครับที่เห็นเทคนิคเนาะนะครับ
ครับ
ตอนเนี้ยจุดที่ไม่ควรผ่านจริงๆอ่ะ มันคือสิ้นวันเหมือนกันครับ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า สิ้นวันนะ นะครับ ถ้าทะลุได้ผมว่าถ้าทะลุ สองพันเก้าร้อย ได้ต้องอยู่ในฝั่งรองนะครับ
อืม
ต้อง ต้องเล่นในฝั่งรองนะนะครับผม นี่คือภาพของทองคำที่เห็นในวันนี้ของทองคำโลกครับของผมครับ เชิญพี่ต่อเลยครับ
ครับแน่นอนครับว่าเอฟเฟกต์ต่อตลาดทองนะครับเมื่อวานนะครับก็ถือว่าเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับเราจะเห็นว่าราคาสมสมาคมเนี่ยนะครับเปิดตลาดนะครับ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ ระหว่างวันเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยก่อนจะมาปิดที่ราคาเดิมครับ สี่หมื่นหก พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทสำหรับราคาทองคำแท่งนะครับในส่วนของราคาทองโลกนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับเราจะเห็นในส่วนของแท่งเทียนนะครับผมนะไปทำจุดต่ำสุดของวันเนี่ยอยู่ที่แถวประมาณสัก สองพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ครับแล้วก็ไปทำจุดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ก่อนที่จะมาปิดตลาดนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง นะครับเช้าวันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าแท่งแดงนะครับเปิดตลาดเนี่ยแต่อยู่แถวๆประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ครับแล้วราคาทองตอนนี้นะครับก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยครับอยู่แถวๆประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับตอนนี้นะครับเราก็คาดกันกันว่านะครับในส่วนของราคานะครับทองคำเช้านี้เนี่ยน่าจะเปิดตลาดอยู่แถวๆประมาณสัก สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย ถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า น้ำหนักหนึ่งบาทนะครับแน่นอนนะครับว่าเรามีในส่วนของตัว Fundamental หลายๆตัวเนี่ยมากระทบตลาดนะครับเมื่อคืนนะครับมันก็จะมีตัวหนึ่งครับก็จะเป็นในส่วนของดัชนีผู้จัด ฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับมีการปรับตัวลดลงนะครับ ห้าสิบจุดสาม นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ บ่งบอกว่าเอ้ยมันการขยายตัวลดลงนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ในส่วนของบรรดานักลงทุนเนี่ยนะครับก็นะฮะคาดการณ์กันว่าทองนะครับผมนะหรือในส่วนของทิศทางดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้เพิ่มนะครับในปีนี้ก็เลยทำให้ภาพรวมของดอลลาร์นะครับปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับผมนะนี่ก็คือ fundamental นะครับผมนะฮะแล้วก็ตัดกลับมานะครับผมเราจะเห็นว่าดอลลาร์ตอนนี้นะครับก็ยังคงแกว่งตัวอยู่ในทิศทางอ่อนค่าอยู่นะครับกราฟรายสี่ชั่วโมงนะครับก็ยังเล่นรูปแบบขาลงอยู่แบบนี้ก็เลยทำให้ราคาทองโลกเนี่ยมันยังพยุงขึ้นได้ต่อนี่แหละฮะนะครับเราก็จะเห็นว่าเอฟเฟกต์ของตัวทองโลกเนี่ยดีดขึ้นมาจากจุดนะครับต่ำสุดแถวๆประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบ เนี่ยขึ้นค่อนข้างมาอย่างแข็งแกร่งแข็งแกร่งเลยนะครับผมนะฮะ ทีนี้อยากจะให้มาดูในส่วนของตัว seasonal ทองคำกันเพิ่มเติมนะครับผมนะตอนนี้นะครับต้องบอกกันว่าภาพรวมใหญ่ของทองคำเนี่ยนะครับมันยังเป็นภาพรวมเทรนขาขึ้นอยู่หรือ bullish trend นะครับแต่ว่ามันอยู่ใน stage การพักตัวนะครับซึ่งเป็นการพักตัวหลังจากที่ราคาทองนะทำ all time high อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็หากเราดูสถิติย้อนหลังแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่านะครับหลายๆเดือนในเดือนกุมภาพันธ์ปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาเนี่ยทองมักจะปรับตัวย่อลงเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะเพิ่มนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยในช่วงของประมาณกลางเดือนมีนาคมนะครับผมนะนี่ก็คือตัว seasonal ทองคำที่บ่งบอกว่าเฮ้ยนะครับช่วงนี้ period นี้เป็นช่วงของการพักตัวของราคาทองหลังจากราคาทองเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งในช่วงต้นปีนั่นเองนะครับทีนี้หากเราดูในส่วนของตัวทองคำนะครับผมแน่นอนเมื่อวานนะครับเราก็นะครับวิเคราะห์กันภาพรวมแล้วว่านะครับ สองพันแแปดร้อยเก้าสิบ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ถ้าเบรกไม่ผ่านเนี่ยนะครับยังทำให้ในส่วนของโมเมนตัมขาขึ้นเนี่ยยังกลับมาไม่ได้ดีนะครับผมนะจะกลับมาได้ดีหรือแข็งแกร่งอีกครั้งก็ต่อเมื่อเบรก สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ไปให้ได้เท่านั้นนะครับผมนะฮะและเป้าหมายของเขาเนี่ยน่าจะไปอย่างน้อยๆนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้า สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เพื่อปรับเป็นเทรนขาขึ้น direction เดิมแต่ตอนนี้มันติดครับผมนะฮะเนื่องจากว่าในส่วนของตัวเส้นค่าเฉลี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทำหน้าที่เป็นแนวรับมาโดยตลอดนะครับผมนะฮะตอนนี้กลับกลายเป็นแนวต้านถ้าภาพรวมแล้วนะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า สองพันเก้าร้อยเก้า เนี่ยนะครับในระยะนี้ยังฝ่าแนวต้านตรงนี้ไปไม่ได้นะครับระยะนี้จะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อนั่นเองนะครับก็ฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังนะครับคำถามคือจะไปซื้อแนวรับแถวไหนล่ะนะครับผมก็จะมีคีย์แนวรับหลักนะครับก็จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับสองร้อยวันนี่แหละนะครับใน time frame รายสี่ชั่วโมงนะครับผมนะซึ่ง support zone อยู่แถวๆประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบ ถึง สองพันแปดร้อยห้าสิบ ถ้ามีการลงล็อตใหญ่นะครับโซนนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อเลยเพราะว่าเห็นไหมฮะว่ามันชนนะครับพอดีเป๊ะเลย สองพันสาม สองพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญรอบก่อนนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นจุด buy ที่ดีจุดหนึ่งนะครับฉะนั้นจุด sell นะครับต้องมาลุ้นกันแล้วว่านะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า สองพันเก้า สองพันเก้าร้อยเก้า เนี่ยจะเบรกผ่านไปได้หรือไม่ถ้าเบรกผ่านแน่นอน โมเมนตัมขาขึ้นจะมาแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านอาจจะเห็นการชะลอตัวของราคาลงมานะครับอย่างน้อยๆเราอาจจะเห็นราคาทองไปวิ่งแถวๆประมาณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันแปดร้อยห้าสิบ ครับราคาทองไทยนะครับประมาณการอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันสามร้อย ถึง สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับเป้าขายนะครับเอ่อ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับถึง สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทในระยะนี้นะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของเป้านะครับกลยุทธ์การเทรดในวันนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับหากเราดูในส่วนของภาพรวมใหญ่นะครับกราฟ time frame ราย day เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเฮ้ยเขายังเป็นแข่งเอ่อเทรนขาขึ้นอยู่นะนะครับแต่ทุกรอบของการขึ้นแน่นอนมันจะมีการพักตัวเป็น stage นะครับแล้วก็ที่สำคัญการพักตัวเนี่ยมันก็เกิดในช่วงของเดือนพฤศจิกายนรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เดือนปลายเดือนธันวารอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะเป็นช่วง period แบบนี้แต่ผมยังเชื่ออย่างยิ่งว่านะครับน่าจะเป็นการพักตัวเพื่อไปต่อนี่แหละนะครับฉะนั้น period ในการเข้าซื้อหากเห็นจังหวะลงมาแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นโซนที่น่าสนใจในการเข้าซื้อเลยของการสำหรับการพักตัวนะครับเพราะว่าแต่ละรอบการพักตัวเราจะเห็นว่าเขาจะทำ all time high ที่สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมฉะนั้นหากเห็นราคาทองนะครับหลุดมาแถวๆประมาณ สี่หมื่นหกพันสามร้อย สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยถือว่าค่อยๆเป็นแบ่งแนวนะครับในการสะสมทองไทยนะครับนี่ก็คือกลยุทธ์การลงทุนครับคุณท่านครับ
ครับผมนะครับ จะได้เห็นการ เอ่อ กลับมานะครับ ราคาสูงอีกรอบนึงนะนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดทะลุไปได้นะนะครับ อ่ะ
อืม ครับ
มาที่ในฝั่งของค่าเงินบาทกันหน่อยนะครับ คือค่าเงินบาทนะครับ โอ้โห มัน สไลเดอร์นะครับผม
ได้ใจเลย <chuckles>
ต้องบอกว่าสไลเดอร์แบบ อืม
ครับ
เดือดๆนะครับ เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นมันมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เราเผชิญอยู่ก็คือว่า ตอนนี้มีการเก็งกำไรกับการ
อืม
กับค่าเงินบาทครับ คือถามว่า เฮ้ย ทำไมดีมีการเก็งกำไร อย่างนี้ เมื่อวานนายกอะมีการประกาศว่า ฝั่งของรัฐบาลนะครับ ในอีก สอง สัปดาห์ จะคลอดมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาพี่
อื้อฮือ ครับ
คือแล้วมันค่อนข้างชัดเจนว่าเงินน่ะจะไปใน ในฝั่งไหนบ้างนะครับ ว่าเฮ้ยมันจะออกไปในฝั่งของการท่องเที่ยวหนึ่งละนะครับ มันจะออกในฝั่งของการเบิกจ่ายงบนะครับ ซึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นในกลุ่มของพวก เอ่อ ก่อสร้างนะครับ ที่ ที่น่าจะได้ แล้วก็รัฐวิสาหกิจนะครับ กองทุนต่างๆ อ่ะ บอกว่าตอนนี้มันมีการค้างการเบิกจ่ายนะครับ แล้วก็จะเร่งเบิกจ่ายให้ทันเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ อย่างที่สามเนี่ยก็คือว่าจะไปเร่งการลงทุนของภาคเอกชนนะครับ โดยลงทุนผ่าน บี โอ ไอ นะครับผม ที่ ที่น่าจะเห็นประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาทนะครับผม โอ้โห พอ พอมันเห็นภาพแบบเนี้ย อ่ะ มันก็ดูดีขึ้นนะ นะครับ แล้วก็สิ่งที่ควรทำนะครับ โดยที่ไม่ต้องพูดเลยก็คือว่าเขาบอกจะกระตุ้นการส่งออกนะครับ โดยเปิด เปิดตลาดใหม่นะครับ เร่งการเจรจากับคู่ค้านะครับ ลดคอขวด จริงๆก็ควรลดตั้งนานแล้วล่ะนะครับผม อ่ะ ก็เน้นท่องเที่ยวมากขึ้น คำถามคือตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น มันก็เลยเกิดที่ว่าเงินน่ะของต่างชาติอะมันไปเก็งกับกลุ่มท่องเที่ยว เพราะสิ่งที่ทำกำไรให้ดีที่สุดนะตอนนี้ของบ้านเราคือการท่องเที่ยวนะครับ
อืม ครับ
เรา เราจะเห็นว่าเฮ้ยเงินเข้าท่องเที่ยวเยอะขึ้น อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ บอกก่อนนะครับ แต่เงินที่มันเข้ามาเนี่ย มันทำให้บาทแข็ง
อืม
นะครับ จากการเก็งว่าเฮ้ยมันมีหลายอย่างจะเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
โอเค อันนี้คือเรื่องของตามตอบว่าสั้นๆนะครับ ใช่บาทแข็ง แต่แข็งรอบเนี้ยเรายังเห็นภาพ น่าจะลงมาได้ลึกอีกนิดนึง สามสิบสามบาทหกสิบแปด สามสิบสามบาทหกสิบ อย่างเงี้ย มีโอกาสได้เห็น
อืม
ฉะนั้น โอ้โห ก็บอกว่าทองไทยมันก็เลยเล่นยากกว่าเดิมอีก
ครับ
เพราะว่าในฝั่งของทองคำไทย
ขึ้นยากครับผม
เออ ใช่นะพี่เนาะ
อืม
พอ พอขึ้นยากเสร็จปั๊บก็ ก็ ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ ถามว่า เฮ้ย ทำไมไม่น่าห่วงอะ เมื่อวานเราก็แนะนำลงทุนเนาะ แถว สี่หมื่นหกพัน ถ้วนๆ สี่หมื่นหกพันสองร้อย
อืม
คำถามคือ ณ เวลาเนี้ยนะครับ ราคาของทองคำไทยเนี่ยมันอยู่เท่าไหร่ เห็นหลักๆอะประมาณ สี่หมื่นหกพันสามร้อย
อืม
เท่ากับถ้าเกิดว่าซื้อเมื่อวานเนี่ยนะครับ ย่อมาถึงประมาณสัก สองร้อย นะครับ เมื่อวานเนี่ย สองร้อย ถ้วนๆนะ เกือบ สองร้อย ถ้วนนะครับ ถ้าวานคุณได้ของกันมาเนี่ย แน่นอน ณ ปัจจุบันเนี่ย ในต่ำที่สุดอะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อะ คุณได้กำไร แล้วเมื่อ เมื่อคืนเนี่ย เอ้ย โทษครับ ตอนเช้าเนี่ย เราจะเห็นขึ้นไปถึง สี่หมื่นหกพันสอง สี่หมื่นหกพันหกร้อย เนาะ โห นั้นหนักเข้าไปเลย เพราะว่าเป้าเราอะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย เราจะเห็นกำไรนะครับ ถ้าเกิดตามกันมาเนี่ยนะครับ มีกำไรแน่นอนนะครับ แล้วก็ อ่า ถามว่า เฮ้ย แล้วถ้าหากว่าทองคำมันหลุด สี่หมื่นหกพัน จริงๆอะ จะทำยังไง จะ จะแก้เกมโดยวิธีไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าหลุด สี่หมื่นหกพัน นะครับ แนะนำเลยนะครับว่าอยากให้ท่านรู้จักสินค้าที่ชื่อว่า Gold Future สิบ บาทนะครับผม ถามว่า Gold Future สิบ บาท มัน มันจะช่วยท่านได้ยังไงนะครับ ในฝั่งของ Gold Future สิบ บาทเนี่ย มันช่วยท่านได้ครับ ในการเล่นขา short เมื่อวานเนี่ยเราแนะนำเข้า Gold Future สิบ บาทที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ คือ short นะ นะครับ stop ก็คือ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยคุณกำไรอยู่แล้ว หนึ่งพัน บาทต่อสัญญา ลงทุนเริ่มต้นในฝั่งของ Gold Future สิบ บาทเนี่ยไม่เยอะด้วยนะครับ ประมาณอยู่ที่ อ่า สองหมื่นสอง สองหมื่นสองร้อย นะครับ สองหมื่นสอง แล้วกัน สองหมื่นสอง มีทอนนะครับ มีทอนอยู่นะครับ เพราะว่าลงทุนจริงๆอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด บาท ไม่เยอะครับ อันนี้ได้คือได้ทอง สิบ บาทนะ บอกก่อนนะครับ short ถ้าเล่น short สั้นๆ เขาบอกว่า โอ้โห นี่ก็น่าจะกำไรอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อสัญญา ใครสนใจนะครับ ในการลงทุนในฝั่งของทาง tfex นะครับผม ที่ ที่ ซี เอฟ อ่า ให้บริการอยู่นะครับ สามารถที่จะ อ่า เปิดบัญชีได้นะครับ กับทาง CAF นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่น หนึ่งพัน บาทด้วยนะครับ ก็คือว่า สอง เงื่อนไขง่ายๆนะครับ หนึ่ง คือเป็นลูกค้าใหม่นะครับผมที่เปิดบัญชีในตอนนี้เลยนะครับผม แล้วก็เทรดภายใน สามสิบ วันนะครับ เทรดสัญญาแรกภายใน สามสิบ วันนะ เงิน หนึ่งพัน บาทเข้าพอร์ตทันที เท่ากับว่าคุณจะมีเงินขวัญถุง หนึ่งพัน บาทในบัญชีของคุณ แล้วคุณสามารถถอนได้นะครับ บริษัทไม่ ไม่ได้จำกัดนะว่าจะต้องเล่นนะครับ เราให้ถอนได้ทันทีนะครับผม ถ้าใครอยากเปิดบัญชีนะครับ จัดได้เลยครับกับทาง CAF นะครับผม เราก็บอกเกือบหมดแล้วนะครับ เหลืออีกนิดนึงก็คือว่าสรุปกันหน่อยนะครับ ในฝั่งตอนนี้นะครับทองคำโลกนะครับผม
ครับ
วันนี้ลุ้นกับ สอง ต้านสำคัญนะครับ คือในโซนไหนบ้างนะครับ ก็คือ อ่า สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับ กับ สองพันเก้าร้อย นะครับผม
อืม
ส่วนทองไทยนะครับ มันยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ถ้าน่าสนใจคือต้องเห็นแถวประมาณสักโซนของบริเวณ เอ่อ สี่หมื่นหกพันสองร้อย กับ สี่หมื่นหกพัน ถ้วนๆครับ ถึงน่าสนใจ stop ก็ไกลๆริบๆเลยนะครับ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับผม โอเค เป็นประมาณนี้ อ่ะ เชิญพี่ต่อครับ
ครับแน่นอนครับว่า direction นะครับก็ยังคงเป็น direction เดียวกันนั่นก็คือทองคำนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถยืนเหนือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ได้นะครับก็ถือว่าเป็นแนวต้านสำหรับวันนี้เลยนะครับแล้วก็มีจุด stop สองพันเก้าร้อย เช่นกันนะครับผมเบรกโซนนี้ไปได้แน่นอนนะครับจะเป็นการส่งสัญญาณให้กลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับและโมเมนตัมขาขึ้นเนี่ยจะกลับมาได้เปรียบตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้ามันยังไม่ผ่านสำหรับวันนี้ที่มีการปรับตัวร่วงลงมาก่อนนะครับเราว่านะครับน่าจะมีโอกาสที่ไป test บริเวณกรอบล่างก่อนนะครับโดยมี key แนวรับ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันแปดร้อยห้าสิบ ในเบื้องต้นครับณตรงนั้นเนี่ยนะครับราคาทองไทยน่าจะอยู่แถวๆประมาณ สี่หมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับถึง สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับในส่วนของตัวนะครับจุด cut นะครับก็ยังเป็นคงเป็นประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบ นะครับผมนะหรือ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย บาทถ้าหลุดจากโซนนี้นะครับทองไทยก็จะไม่สวยแล้วเป้าก็น่าจะทำให้เขาเนี่ยไปอย่างน้อยๆ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง สี่หมื่นห้าพัน นะครับเพราะอย่าลืมว่าในส่วนของตัวเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยเนี่ยทำหน้าที่เป็นแนวรับรออยู่ตรงนี้เลยนะครับแถวๆ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับฉะนั้นจุดซื้อที่ดีจะเป็นโซนนี้และต้องบอกกันว่าตอนนี้นะครับมันเป็นเทรนขาขึ้นก็จริงแต่ว่ามันยังอยู่ใน stage การพักตัวฉะนั้น stage การพักตัวก็ยังบ่งบอกว่าวินะครับมันจะเป็นในลักษณะการขึ้นเพื่อย่อลงต่อมากกว่าที่จะเป็นการปรับตัวขึ้นเพื่อไปต่อนะครับฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็เล่นกลยุทธ์ฝั่ง sell นะครับยังเป็นจุดที่ยังแนะนำอยู่กลยุทธ์ฝั่ง buy ก็ต้องรอนู่นนะครับเบรก สองพันเก้าร้อย ไปได้เรียบร้อยนะครับ buy นะครับถึงจะกลับมาให้เล่นอีกระลอกหนึ่งนะครับนี่ก็คือในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าในส่วนของค่าเงินบาทวันนี้ก็แข็งค่านะครับจะมากดดันตลาดด้วยนะครับฉะนั้นเทรดทองไทยอาจจะเห็นแกลบน้อยหากราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นสูงนะครับก็ราวๆประมาณนี้ครับคุณท่านนะครับในส่วนของสรุปภาพรวมนะครับทองคำสำหรับวันนี้นะครับ